อันนี้อัน
แม่นยังไง
เพื่อนบ้านเพิ่นเอิ้นหยัง
แม่นยังอะไร
สุนัขบ่
โอ้บ่
อาจ้อว่ะ สิพาพี่น้องเข้าตลาดพาเสือเก่งไปเข้าตลาดเนาะ หลักสามเด้อพี่น้องแข่งขมวน ฝากรถ3,000กีบพี่น้อง เพิ่นล็อกตีนรถก่อน เพื่อรับประกันเพิ่นว่า มื้อนี้เนี่ยเจอกันแน่นอนมื้อนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศข้างทางอยู่ตลาดหลักสามให้พี่น้องเฮาเห็นก่อน เนาะ นะเบิ่งกันต่อไปพี่น้อง ตลาดหลักสามก็ส่ำนี้แหละพี่น้องตลาดซื้อตลาดขายเนาะ ตอนช่วงเช้าๆพี่น้องเนาะเพราะว่าคนก็หลายเด้อพี่น้องเฮา ตัวนี้สิเป็นด้านโซนผัก โซนขายผัก ผักบงบ้านเฮาพี่น้อง นี่ ผักบงบ้านเฮา อันนี้กับมะม่วงผัก อันนี้มันมีบ้านเฮาพี่น้องมีบ้านเฮา มากับเพื่อนมานี่
ม่วงยังว่าม่วงไข่
เพิ่นสิจัดเป็นโซนเด้อพี่น้องโซนอันนี้โซนหมากไม้
บ้านเฮาก็บ่ค่อยกินแต่ว่า อยู่ลาวนี่ก็กินดีขนาดนี้
ขายยังนะเปล่า
โอ้ขายกุ๊กงอกุ๊กงอขาย
<laughs> ต้นเท่าไรนี่
มักเขียบเขาลัง
ต้นเท่าไรฮะ
20,000 20,000
20,000 กีบ
ต้นยอ
ประมาณ
โนบานได้เสียงเอา
โอ้มักยอต้นมักยอ
โนบานเนี่ยค่ะใหญ่
เฮา
อันนี้หอมรวมบ้านเฮาพี่น้อง มื่นเท่าไรแล้วหอมรวมเนี่ย ฮะ โอ้ แสนเศร้าแล้ว
ผักนอกนี่
พักอันนี้แสนเศร้านี่
ผักนอกผักนอก
แสนเศร้า อยากมืดเนี่ยพี่น้องเพิ่นมุ่งไม้เนาะเพราะว่าเพิ่นใส่มุ่งไม้เพราะว่ารับประกันบ่ให้ฝนตก แต่เก่าแล้วมันสิแจ้งเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้มุง
โอ้
โอ้แม่ยังอะไรแม่
อยู่ดีมีแห้ง
นี่แม่ยังนี่
ยัง
โอ
ดอกอ้นามัย
ดอกไม้บ่
ดอกไม้หอมนี่มัด5,000
ขายในใดนี่ขายในใดนี่ อ๋อบัตร5,000 กีบ
ดอกมะลิ
ดอกมะลิ
ภาษาลาวก็เอิ้นดอกมะลิอยู่บ่
ดอกมะลิ ดอกมะลิหอม
ดอกมะลิ ภาษาลาวฮ้องดอกมะลิภาษาไทยเขาฮ้องในใด
ดอกมะลิคือกัน
โอ้ดอกมะลิคือกันพี่น้องภาษาไทยเพิ่นก็ฮ้อง
แม่เฒ่าปลูกเองเนาะ
ปลูกเอง
อ๋อ
มาขายบูชา
ตะพูเด้อพี่น้อง
ผักติ้วเนาะโอ้ยตาไปโน่น โอ้ ห้อยคมห้อยห้ามนี่เลย อ๋อหน่อไม้เอามาเบิด
ช่วงนี้มะม่วงกำลังหลาย <laughs> ม่วงกระสอบบ้านเฮา
อันนี้ว่าม่วงไข่นะ
แม่นแม่นไข่กับม่วงสอ มะม่วงไข่อันนั้นน่ะ มะม่วงไข่
ครับขอบใจนะครับ โอ้มัน อยู่ไทยบ่ค่อยได้กินนะมะม่วงนี่หลายเลยเขาบ่กิน
บ่ หลายเขาบ่กินเนาะอ๋อ
กินกันบ่สนใจเลยทั้งดิบทั้งสุก
อ ยู่ลาวเขามักได้ลาวเขามัก
มาเห็นโอ้เห็นเขาเจ้ากินดีนะไข่
อืม
คุณนะแต่มะม่วงไข่ทั้งหมด
อืม
อ๋อมาโบก ปลูกเองหมดครับ ซื้อเขาแน่ปลูกเขาแน่เนาะ
เพิ่นปลูกเอาได้หมู่บ่มันปลูกเอาบ่
งามเถอะเนาะ
มาแตรงหัวภูบ่ แคมของ ถ้าเดือมักสุมแคมของถ้าเดือมักสุม
ป้าแถวนี้ แต่หัวผู้ก็มีมาบ่
มา
อ๋อ
แต่ว่ามื้อนี้คนสิบ่ได้มาหลายเนาะ มันติดงานหลายมื้อนี้เพราะว่ามัน
แม่นงานบุญเนาะมื้อนี้เนาะ
งานบุญหลาย งานบุญงานดองหลาย
มาเป็นห้างเลย
ผึ้งรังผึ้งเพื่อน รังผึ้ง
บ่มีห้างเลยมีแต่หัวหน้ามันเลย
ป้อแม่น
หัวหน้ามันกับด่างมัน
ลิตรเท่าไหร่ขาย
300,000ได้นี่
300,000
300,000
ประมาณ
โลหนึ่ง150,000
500กว่าบาท500 บาท 300,000
ประมาณ500เนาะเงินไทยเนาะ
500 500เงินไทย
500กับบ่ฮอด500ซับ6 5ประมาณนั้นแหละ
ประมาณเขา
500 400 500อ่อน 400ปลาย
เขา
หัวยังเหรอ
ซุมื้อแต่ว่ามื้อมี
มือมีมือบ่มีเนาะ
เฉพาะเพิ่งแต่ว่าพักนี่มาคุมื้อแล้ว
โอ
เพิ่งน่ะมื้อใดเฮาก็เอามามื้อบ่ได้ก็บ่มี
้ แต่ว่าเฮาก็ไปหาอยู่ซุมื้อ
บ่เฮาบ่ได้ไปมีแต่อ้ายแต่น้องเขาเลยมีแต่เอาซื้อมาขายต่อ
อืม เออโอ้เดี๋ยวเฮา บัดเฮาสิข้ามเมื่อจังสิมาแวะเบิ่งเนาะถ้าเพื่อโชคดีโอ้ยอันนี้
บ่ยากบ่ยาก เอาเฮ็ดเป็นสองเกียรติด้วยนะเกียรติมีแต่น้ำกับเกียรติมีแต่หัวหน้า เพื่อลูกค้าจะได้เท่าไหร่ก็สิเอาแนวนั้น
แม่นได้ปรุงนี่ปุ๊บหัวมันอย่างคักเลย รุ่นนี้บ่ต้องถามว่าแท้บ่แท้เนาะ
<laughs>
<laughs> เอาเข้าใจได้ป่ะ
จ้า
เดี๋ยวมาแวะเบิ่งน้ำผึ้งครับขนาดน้ำผึ้ง
ผักอันนี้อันอยู่เพื่อนบ้านเขาเอิ้นหยังผักปังบ่
แม่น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 ผักปัง
ภาษาลาวผักปังมัดเท่าไหร่วะ
ผักปังบ่แม่นผักกูดเนาะงามเนาะ
โล 10,000 โล 10,000
อันนั้นพ่อหยังนะแม่เฒ่านะ
เอาส้ม
ส้ม
บ้านนี่ก็คือว่าเจ้าซื้อ
หยังส้มแบ้บ่
ส้มปลาส้มหมูว่าดอกส้มแบะบ้านจะมีส้มแบะบ่บ้านก็มีแต่ส้มควายส้มหมู
บ่โอ้มีได้ส้มแบ้อยู่บ้านนะบ่มีเนาะทางนี้เนาะ
ส้ม <laughs> ส้ม
ส้มแบ้มี
ส้มแดงเขาเจ้าบ่กินได้อยู่ลาวนะ
บ่ อ้า
ตัวนี้สิเป็นโซนเครื่องแห้งพี่น้องเป็นในผักเป็นในหยัง เพิ่นจะใช้เป็นเครื่องแห้ง เฮาสิเอาไปปลูก มีทุกอย่าง ตัวนี้ก็สิเป็นวางราคาก็คือประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นวางราคาเด้อนี่
ไม่หยังบ่แปลงเลย
ฮะ
ไม่หยังอันนี้
มีนะ
อ๋อ
ข้าวเปียกหั้นนะข้าวเปียกเส้นข้าวเปียก
เออ อืม
นี่ถุงหนึ่ง10,000นี่เขาเจ้าใส่ราคานี่
อืม
นี่ถุงห้านี่
อืม
ก็หลายเติบตลาดหลักสามเฮาก็ถือว่าคนหลายเติบพี่น้องโซน คนหลายเติบ
ขายต้อง60,000นะคะ
อันนี้อัน
ไม่น่าเลย
เพื่อนบ้านเพิ่นเอิ้นหยัง
ไม่หยังอันนี้
สุนัขบ่
โอ้บ่
อาจ้อว่ะ
อาจอ
อาจ้อคือสุนัข
อ๋ออันนี้นะ อาจอบ่นี่
อาจ้อสุนัขภาษาไทยเพื่อนของจะ สุนัข
โอ
นะ
้
จะมีขาย
เมือ งท่าแขกมีขายเนาะ
จะมีขาย
โอ้อาจอนะครับทุกคน
กิโลนึงก็
โลเท่าไหร่ไหมครับนี่ โลละ100 100เงินไทยบ่ ร้อยอย่างร้อยเงินไทยบ่อ๋อ
เงิน100 บาท
โลละ 100
ประมาณอยู่60,000 60,000
อาจอ อันนี้คือแบ่งพูดแบ่งอันนั้นเลยนี่
เพิ่นเป็นถุงใส่ถุงเลย
ใส่ถุงไว้ อันนี้งัวนะครับทุกคนจะไป
ตลาดหลักสามก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าตลาดใหญ่เนาะมันเพิ่นสิจัดโซนเป็นโซนผัก แล้วก็โซนขายอาหาร ขายปูขายปลาพี่น้อง เอาสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งสุด มื้อนี้มาสองทีมงานเฮากับเสือเก่งเนาะท่านผู้ชมก็คงสิจำได้ อยู่ร้านขายปลา พี่น้อง เพิ่นเป็นพี่น้องคนไทยเนาะ
โอ้สองพวงนี่ซาวนั่นนี่เนาะ
สาม
โอ้สามบ่นี่ ใส่สาม สอง
สอง พวงเท่าไหร่ฮะ
สามละแม่สะคำว่าเจ้าว่าสามแล้วก็ได้ป้าไม่ค้าที่บริตัวเฮาได้นี่เนาะ
พวงเท่าไหร่
เอาคือว่าขายตัวนึงคือขายสอง
เออเอาไปใส่กันแล้วแม่เป็นสามนะ สองนะสรุปสองหรือสาม
ขายจนมาสิเบิดเลยได้ผม
สองพวง
แม่ค้าสงสัยหากระติบ
บริเรื่องเดินมีจะพูด
เฮ็ดได้ไหน พวงเท่าไหร่
พวงละซาว
พวงละ20มีจักโต
มีสามตัว20,000 สี่
แม่ค้าอีกเลย
ว้าวเยอะ
น้อยลดน้อยแถมแม่ค้าก็ได้เอาสองพวงครับแล้วไปซื้อตำซื้อมักทั่วไปตามจด
20,000 พวงละ 20บ่ได้ไหน
นี่กิน แม่นกินแบบบ้านๆ
เจ็บเลย
สองพวงนี่ได้เลย
อันนี้พี่ป่านี่ละตับทั่ว
สองพวงนี่30
แม่น
ได้แต่เศร้าอ่ะ
30ก็ไม่ได้เนาะ
บัวหรือเปล่า
เอา
ลวกมาเขาก็ มักได้นั้น เขาเราว่ามักก็เขาเราว่ามัก
เช้ามานะ
เศร้าไอ้
โอ้เงินเฮาก็มีแต่แบงค์น้อยๆหน่อยเนาะ
มี2 โลครึ่ง
มักทั่วแล้วแม่นเฮาออกไปโซนนั้นอีก
แม่น
น้ำใบนี้นะ
นี่เหรอ
แบบได้แบบนี้ก็ได้
ฮะ
ใบเขียวๆอ่ะสองใบ
อ๋อนี่นะ
เพิ่นบ่ฮู้จักเงินเด้เพิ่นบ่แตกเงินวานนี่บ่จัก
นี่แหละ
เออ
เขียนใบเดียวกับตัวนี้
ไปพูละ
อ๋อ
20 20 40
โอ้จ้าจ้า
ไปหาโตละ
ใจหลายๆไอ้
จ้าจ้า
ไปหาโตละ
ไป
เขียดหม้อ
โลเท่าใดแล้วปานนี้
35
35 30ได้บ่ มันป่าตายเด้
ซื้อแล้ว
ยักโตได้โลนึง
อิงตามตัวน้อยตัวใหญ่ตัวใหญ่กับ2 ตัวโลปลาย ตัวน้อยกับ2 ตัวโล
เอาโลนึงเอาโลนึงซอยน้องสาวเอาโลนึง
เรื่องโบราณน่ะเขาเก็บปีเข้ามาแพงนั่งเต็มหนึ่ง
เอาโลนึงเด้อ
โลหนึ่งนี่ได้
เออตื้มยังวะบ่มีตื้มบ่
มีว่าละโล
ฮะ ตื้มให้ได้แล้ว
น้อย
ฮะ ซื้อซอยน้องสาวป่ะ
โลเท่าไหร่ก็
30
โล30
เออ35
35ลดให้30บ่ได้ลดเลย
<laughs>
บ่ได้ลดขึ้นหน้าตาเลยเนาะราคา
ซื้อตำมะทั่วนะ ไป ซอมะทั่วพี่น้องซอมะทั่ว เป็นจัดเป็นโซนเป็นโซนพี่น้อง ในนี้ยังซอกมักทั่ว มักทั่วบ้านเฮามักทั่วให้ มักทั่วให้ไปตำ
คิดดูหาหน่อย โอ้หน้าไม่ถึงเนาะ
ซอกเบิ่งมักทั่ว
เราขาย10เราขาย17,000นะ
แอม มะม่วงไข่แอม
บ่ได้ฉีดยาปานใดบ่
ไข่
เออมั่นใจอยู่ไทบ้านเฮาเอง เออ
17เนาะ
17ส้มหันกล้องเท่าใดฮะไม่เสี่ยว
กองละแสน
<laughs> พอจะเชื่อได้
อาลี
คือว่าเลาะขายนะบ้าน บ่
ถือบ่รายเงินถือรายเงินในค่อยนี่
บ่ต้อง
กายบ่โอ้จ่ายเงินกาย
ใจ
โอ้พุ่นน่ะโอ้บ่ฮู้เงินนะ
เพิ่นบ่ฮู้เงินได้นี่แหละ
บ่ฮู้เงินบ่ฮู้เงิน
เพิ่นไปแตะเงินเลทไทยว่าเนี่ย
แจ้งเงินปานสสเนาะ
มันได้หลายโพด มันได้หลายโพดแล้วบ่ฮู้ว่าเลทเงินกีบเท่าใด
โอ้ขอบใจแม่นบ่ เรายังเอามาให้อีกอยู่ โอ้ทำโอ้โห เอาขอบใจเด้อขอบใจหลาย เอาสิฟัน
เอาเป็นโลบ่
ทงเท่าใด
ส่ง10,000เอาเป็นโลบ่
โอ้ ทงหนึง
ทงหนึ่งละ10,000แม่ละ
10,000 หัวกินบ่หมดเด้ เอาทงหนึงใส่ตำบักทั่วนี่
โดยลูก
มันเน่าได้นี่มันเน่าได้นี่
หาตัวดีให้หน่อยกว่า
ไรเน่า
เอาเลือกไม้ให้มาเอาตัวไม้ทุกอย่างมาเนี่ย
ไม่เนี่ยเอาลูก
เอา10,000บ่เนี่ย
โดย
ตื้มเด้อนี่ ได้แล้ว นั่นน่ะ นะ
ใจเด้อ
เลย คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องเลาะตลาดหลักสามพี่น้องเมื่อตะแคกแขกขมวนกับ เพื่อนคนไทยคือเสือเก้ง ท่านผู้ชมคงสิจำได้เนาะ มื้อนี้ก็สิได้ไป ทำการถ่ายทอดอยู่บุญบั้งไฟบ้านถ้ำพี่น้อง คลิปนี้ก็ สิได้ อำลาพระจากจักหน่อยก็ได้เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องมีแต่ว่าสิขอปิดวิดีโอไว้เพียงส่ำนี้ มื้อนี้ก็มากับ เพื่อนเพิ่น ได้หยังแน่เพื่อนเฮามื้อนี้
ไป
ได้หยังแน่
โอ้ได้การได้นี่
บ่
คักขนาดปลาแห้ง
อ๋ออันนี้ก็นี่ๆโอ้ชอบสิกินเนาะเอาใส่น้ำเดียวเลย
ปลา ทั้งปลาแห้งปลาเป็น
ใส่น้ำเดียวเลย
ทั้งมะทั่ว
ใส่น้ำเดียวเลยโอ้ลาย
โอ้ได้การครับเอาไปกินเฮือนบ้านเรางัวพุ่นละเนาะ
เพื่อนบ่แปลงมาหน้าก็ได้
เฮือนมาแปลงบ้านนาบ้านเรางัวพุ่นละ
<laughs> แล้วก็ไปงานบ้านถ้ำ
มื้อนี้ แม่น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 
ไปงานบ้านถ้ำนี่
พักเศร้าจังน้อยเนาะบ่แปลงเนาะ
โดยไปพุ่นอ๋อนี่สบายดี
สบายดีสบายดี
อันนี้ก็ท่านผู้ชมคงสิจำได้เนาะอันคือเสือเก่งเนาะท่านผู้ชม
โอ้ ครับเสือเก่งเดอะสตอรี่
เพิ่นมายามเฮือนมื้อนี้มื้ออื่นก็พบกันแน่นอนอยู่งานมาถ้ำพี่น้อง
แม่นแล้ว แม่นงานมาทำมีงานหยัง
งานบุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟโอ้นี่
<laughs>